บ่กลัวโดนปรับ ประธานเบิร์นลีย์จวก VAR น่าอับอายให้ประตูตีเสมอลูตัน ฝากกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า เจ้าของร่วมเบิร์นลีย์จวกการเฮ็ดหน้าที่ของผู้ตัดสิน VAR ที่ให้ลูกยิงตีเสมอของลูตันเป็นประตู ทั้งที่มีการฟาวล์ผู้รักษาประตูก่อน เจเจ วัตต์ เจ้าของร่วมของสโมสรเบิร์นลีย์ออกโรงโวยการเฮ็ดหน้าที่ของผู้ตัดสินและ VAR ให้ลูกตีเสมอของลูตันทาวน์เป็นประตู ทั้งที่เขาคิดว่ามีการทำฟาวล์ผู้รักษาประตูอย่างชัดเจน เบิร์นลีย์พลาดท่าเฮ็ดได้แค่เสมอกับลูตัน 1-1 โดยทีมเยือนได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาเจ็บที่มาพร้อมดราม่าเมื่อ คาร์ลตัน มอริสโหม่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย แต่เอไลจา เดบาโย มีการชนกับเจมส์ แทฟฟอร์ด ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นก่อนอย่างชัดเจน แต่ผู้ตัดสินให้เป็นประตูโดยที่ VAR ก็เห็นด้วยเทนเอาบิ๊กบอสเดอะคาเลตถึงกับหัวร้อน
ผมยังใหม่กับการเป็นเจ้าของทีม ดังนั้นถ้าผมโดนปรับจากพรีเมียร์ลีก ก็เอาเลยมันเป็นการฟาวล์ชัดเจนที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ในจังหวะนี้ การผิดพลาดแบบนี้ในสนามและการใช้ VAR เป็นสิ่งที่น่าอับอายอย่างแท้จริง
ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ